สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูแววอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ คุณครูนะคะจะมาสอนหน่วยการเรียนรู้หน่วยสัตว์น่ารักนะคะ ค่ะ ไปดูใบงานกันเลยนะคะ
ให้เด็กๆนะคะหยิบใบงานขึ้นมาเลยนะคะ เราจะทำใบงานแบบเสริมประสบการณ์ ใบงานใบที่สี่แล้วนะคะ เด็กๆ นี่ค่ะคือใบงานนะคะ
เด็กๆคะพูดไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ แบบเสริมประสบการณ์ หน่วยสัตว์น่ารัก Lovely Animals ขัดตรงด้านล่างนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนชื่อของตนเอง ชื่อ นามสกุล ชั้นอนุบาลปีที่สามทับสี่สัญลักษณ์ให้เด็กๆเขียนลงไปในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆมาดูตรงคำสั่งนะคะคำสั่งเขาบอกว่าอะไรคะ สนทนาถึงการเคลื่อนที่ของสัตว์ในภาพนะคะ เด็กๆมาดูกันว่าในรูปภาพของเรามีสัตว์อะไรบ้างนะคะ รูปภาพที่หนึ่งงูใช่ไหมคะ รูปภาพที่หนึ่งงูค่ะ รูปภาพที่สองเต่า รูปภาพที่สามนกฮูก รูปภาพที่สี่สุนัข รูปภาพที่ห้าปลา รูปภาพที่หกกระต่ายค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับในรูปภาพไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูว่ารูปภาพที่หนึ่งค่ะงูเขาเคลื่อนที่แบบไหนคะ เลื้อยใช่ไหมคะ งูเลื้อยค่ะ ต่อไปภาพที่สองเต่าค่ะ เต่ามันมีสี่ขาค่ะ เต่าเคลื่อนที่แบบไหนคะ คลานใช่ไหมคะ คลานไปเรื่อยๆค่ะ ต่อไปภาพที่สามนะคะ นกฮูก นกฮูกตาโต นกฮูกก็เคลื่อนที่แบบไหนคะ บินใช่ไหมคะ นกฮูกบินนะคะเด็กๆค่ะ ต่อไปมาดูนะคะ ภาพที่สี่นะคะ สุนัข สุนัขมีสี่ขาเหมือนกัน มันเห่ายังไงนะ ห้องห้องค่ะ สุนัขเคลื่อนที่แบบไหนคะ เดินใช่ไหมคะ เดินเดินค่ะ ภาพที่ห้านะคะ ปลานะคะ ปลาเคลื่อนที่แบบไหนคะ ว่ายน้ำใช่ไหมคะ ว่ายน้ำอยู่ไปมา ค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพสุดท้ายแล้ว ภาพที่หกนะคะ กระต่าย กระต่ายเคลื่อนที่แบบไหนคะ กระโดด กระต่ายกระโดด กระโดด ค่ะ ค่ะเด็กๆคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเขียนตามรอยเส้นปะนะคะ ค่ะ ภาพที่หนึ่งงู งูเคลื่อนที่แบบไหน เลื้อยนะคะ ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยเส้นปะไปพร้อมกับคุณครูและสะกดตัวอักษรไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะสระเอ ลอลิง ออ่าง ค่ะ ต่อไปนะคะสระเอือ ต่อไปนะคะสระอือนะคะ ยอยักษ์ ไม้โท อ่านว่าเลื้อยนะคะ ค่ะภาพที่สองนะคะเต่า เขียนตามรอยเส้นปะไปพร้อมกันครูได้สะกดตัวอักษรไปพร้อมกันครูเลยนะคะ คอควายลอลิง สระอา นอหนู อ่านว่าคานเต่าคานนะคะ ค่ะภาพที่สามนะคะนกฮูกนกฮูกตาโต เขียนตามรอยเส้นปะไปพร้อมกันครูและสะกดตัวอักษรไปพร้อมกันครูเลยนะคะ บอยไม้ สระอี นอหนู อ่านว่าบินนกฮูกบินค่ะ ต่อไปนะคะภาพที่สี่นะคะ สุนัข ค่ะเดี๋ยวมาเขียนตามรอยเส้นปะไปพร้อมกันครูและสะกดตัวอักษรไปพร้อมกันครูเลยนะคะ สระเอดอเด็ก นอหนูนะคะ สระอี อ่านว่าเดินสุนัขเดิน ค่ะต่อไปนะคะภาพที่ห้านะคะปลานะคะ เดี๋ยวมาเขียนตามรอยเส้นปะและสะกดตัวอักษรไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ วอแหวน สระอา ยอยักษ์ ไม้เอก นอหนู สระอำ ไม้โท อ่านว่าว่ายน้ำปลาว่ายน้ำ ค่ะต่อไปนะคะภาพสุดท้ายนะคะภาพที่หกนะคะ กระต่าย เดี๋ยวมาเขียนตามรอยเส้นปะและสะกดตัวอักษรไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ กอไก่ รอเรือ สระอะ สระโอดอเด็กดอเด็ก อ่านว่ากระโดดกระต่ายกระโดดค่ะเราจะมาระบายสีภาพกันนะคะมาเริ่มกันเลยค่ะ ของครูนะคะ ระบายสีภาพเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพให้สวยงามกว่าคุณครูเลยนะคะ ค่ะอ่านคำอีกคำศัพท์อีกรอบนะคะภาพที่หนึ่งงูเลื้อย ภาพที่สองเต่าคลาน ภาพที่สามนกฮูกบิน ภาพที่สี่สุนัขเดิน ภาพที่ห้าปลาว่ายน้ำ ภาพที่หก กระต่ายกระโดดค่ะ
ค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะส่งผลงานให้คุณครูจ๋าดูด้วยนะคะ เด็กๆทำให้สวยกว่าคุณครูเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนะคะขอจบกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้ และไปพบกันในคลิปต่อไปนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย